สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมมานาสตอรี่นะครับ อ้าว วันนี้มีเรื่องราวข่าวสาร ของน้องต้นข้าวมา อัปเดต ให้ พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวได้ ฟัง อีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดนะครับวันนี้นะครับก็ นะ ที่เพจของน้องต้นข้าวนะครับได้ มีข้อมูลมานะครับวันนี้ผมเลยรีบมาแจ้งให้กับพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ให้ทุกคนได้รับทราบกันแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ พ่อพ่อแม่แม่นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าว ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ สิบสาม นะครับสิงหาคม สองห้าหกแปด เนาะหลายคนคงทราบนะครับวันที่ สิบสาม เป็นวันเกิดของน้องนะฮะ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับ ที่ เป็นกิจกรรมนะครับในงานวันเกิดของน้องนะครับก็จะจัดอยู่ที่นะครับสวนรุกขชาตินะ หลังสวนรุกขชาตินะครับจุดชมวิวหลังสวนรุกขชาตินะเฉลิมพระเกียรติ สวนหลวงรเก้านะครับที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งงานก็จะเริ่มตั้งแต่ ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ ในงานนะครับก็จะมี อา อาหารนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับอ่านตามเพจ <laughs> เออ มีอาหารนะจากใจของหนูเลยนะครับว่าหนูมีอาหารเล็กๆน้อยๆไว้รองรับ ไว้รับรองแฟนเพลงด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ที่มาช้าอาจจะอดได้นะครับก็คือมีอาหารนะครับมา ไว้ต้อนรับให้กับผู้ที่มาร่วมงานให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนะครับที่ไปร่วมงานวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ น้องก็บอกว่า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของหนูกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักของหนูนะครับ เอานี่แหละครับทุกคนครับวันนี้หลังจากมีข้อมูลใหม่แอดก็ได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับใครที่สามารถ เดินทางไปได้ใครที่รักนะฮะชื่นชอบ น้องต้นข้าวนะครับก็ไปร่วมนะฮะ แสดงความยินดีไปร่วมอวยพรในวันเกิดของน้องนะครับซึ่งแน่นอนว่า คือวันที่สิบสามสิงหานะครับที่สวนรุกขชาติสวนหลวงรเก้าอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับก็ เชิญชวนทุกคนครับเพราะว่าเนี่ยน่าจะทุกคนแหละที่เป็นแฟนแฟนคลับแฟนเพลงของน้องต้นข้าวที่รัก เสียงเพลงของน้องต้นข้าวนะครับเพราะว่าในแคปชั่นของเขาบอกว่า ขอฟังเสียงแฟนๆขอฟังเสียงแฟนเพลงที่จะมาอวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยจ้านะครับอ่าเนี่ยครับ แล้วก็ ป้า ทุกคน เวลาผ่านไปตอนนี้ผมอ่านอยู่ตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมง ก็มีคอมเมนต์เข้ามานะฮะประมาณ อ่า เกือบสามร้อยคอมเมนต์แล้วนะครับหลายคนก็ นะครับ สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับลูกสาวคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศเลย พ่อคนนี้ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตของหนูทุกประการนะลูก ขอให้หนูมีร่างกายและสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปครับจากพ่อคนหนึ่งรักเธอนะเจ้าเด็กน้อยต้นข้าวสุปรียาเนี่ยโอ้นะครับนี่ก็ เป็นแฟนคลับ อีกหนึ่งท่านนะครับแล้วก็โอ้อีกหลายท่านเลยอันนี้ผมยกตัวอย่างมานะครับให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าว อ่า ได้ฟังกันนะครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่อัปเดตเมื่อตะกี้นี่นะฮะผมก็รีบมาบอกกล่าวเล่าให้ฟังนะครับพรุ่งนี้วันเกิดของน้องต้นข้าวนะครับ ก็บรรยากาศแบบกันเองกันเองนะฮะก็เชิญชวนทุกคนถ้า ไปได้ก็ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับแล้วก็ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องนะครับ ที่ จุดชมวิวทิวทัศน์สวนรุกขชาตินะครับสวนรุกขชาติสวนหลวงรเก้าเนาะ ที่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีกันครับนะฮะโอ้นะดูที่คอมเมนต์เนี่ยเห็นแล้วโอ้โหชื่นใจมาก สองร้อยกว่าคอมเมนต์เพิ่งลงไปเมื่อ ไม่ถึงชั่วโมงนะฮะครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะฮะ นะบางคนก็บอกว่านะฮะ อยากไปจัง ขออวยพรล่วงหน้านะคะ แม่ขอให้หนูต้นข้าวมีแต่ความรุ่งเรืองนะความสุขรุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งหน้าที่การเรียนและหน้าที่การงานนะคะ เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดไปนะคะสาวน้อยมหัศจรรย์ราชินีลูกทุ่งแห่งวงการลูกทุ่งไทยตลอดไป นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเสียงนะครับที่เม้นมาใน โพสต์ของน้องนะครับ นะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ บางคนก็ นะจะเดินทางไปร่วมงานด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์มาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินทางไปนะแสดงว่าเออ นะบางคนก็จะไปร่วมงานด้วยนะครับ หลายคนก็บอกโอ้เสียดายจังอยู่สงขลา <laughs> อดเลย <laughs> อยากมาร่วมงานนะครับ เออ เอา ตอนนี้นะครับ เหลือเวลาอีก นะวันนี้ นะเหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะครับ พรุ่งนี้นะครับยังไงก็นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักน้องต้นข้าวนะเราจะไปร่วมอวยพรให้กับน้องกันนะครับที่ ท่าม่วงกาญจนบุรีในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีอ่า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ อ่าแล้วก็ขออวยพรวันเกิดให้กับน้องต้นข้าวนะครับอวยพรล่วงหน้าเลยนะครับขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ อ่าร้องเพลงเพราะๆให้เราให้พวกเราแฟนคลับพ่อพ่อแม่ได้ฟังกันตลอดไปแล้วก็ขอให้หนูนะ นะชื่อเสียงโด่งดังนะครับกังวานทั่วประเทศนะครับไปไหนมีแต่คนชื่นชมเนาะ อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ นะครับวันนี้ก็รีบมาบอกกล่าวเล่าแจ้งเรื่องราวของน้องต้นข้าวนะยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมานาสตอรี่ครับนะแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกันเยอะๆนะครับไปกันมากๆเลยนะครับไปร่วม เป็นส่วนหนึ่งนะครับไปร่วมให้กำลังใจไปร่วม อวยพร วันเกิดให้กับน้องต้นข้าวซึ่งถือว่าโอ้โหถือว่าปีแรกนะจริงๆเพราะว่าปีแรกจริงๆเขาน่าจะอวยพรทุกปีแต่ว่าปีนี้ ปีแรกที่ น้องเริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มมีชื่อเสียงนะแล้วก็มีพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี อ่าส่งกำลังใจให้มากมายนะก็ ติดตามน้องเนาะแล้วก็วันนี้นะพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าบรรยากาศน่าจะเป็นกันเองนะครับแล้วก็บรรยากาศน่าจะอบอุ่นแต่ยังไงก็รอติดตามกันนะถ้ามีโอกาสผมก็จะเดินทางไปร่วมด้วยนะครับ ก็ขอลงคลิปกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่แล้วก็ขอเชิญชวนทุกคนไปร่วมงานวันเกิด น้องต้นข้าวกันพรุ่งนี้วันที่สิบสามนะครับย้ำอีกทีหนึ่งวันที่สิบสามนะสิงหาคมสองห้า หกแปดเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกคนทุกท่านที่ชื่นชอบที่รักน้องข้าวก็ไปกันเยอะๆครับผมอ่ะขอลงคลิปกันครับ สวัสดีครับผม